à, mắc phải <laughs> luôn mắc phải, yeah wow, wow. chi ừ. mình, lên, như là lại mình. แซบๆโอ๊ยโทษหลายพี่น้องสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมทุกคนเนาะเด้อมื้อนี้อ่า ดนแล้วนอนบริด้ทริปก็มีถือโอกาสได้ได้มาขอมาเนาะแม่ซื้อมาขอมาจากกกักลรพรรดิมามาขอชวมขอมาสุปปี้ชิอชนอกินเนาะนั่งกินคนเดียวมาเด้อระหยัดมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเลยชวมมนมขอเนาะจานหนึ่งเสร็จแล้วก็น้ำลายไหลนั่งอ่เนาะบรรยากาศก็สุดๆ ท่านหลเป็นน้องะยินีงนเเนาะบรรยากาศสุดๆเยมามามานแลนเจ๊มากับบ่มีหยังกินแบบื่อักหยังินผก็กินต no like well, so ้นม like ื like Now, ้อนี้นาเมาเด้อพี่น้องเด้อมาิจอัยกเลยเนาะีอืมเป็นลาเนาะเอาเต็มบ่วงเนาะมาบๆ พักหลายปเปแลวโดนแล้วม่ได้กินเป็นปีปดนะนอดยกไปเลยโอ้ oh, <no. S 1> นตอดๆเต็มบวงแล้วน,นะ

就这样。 ย้ำแรำง,ำงกิสวมคอย้ำแรงมันมีแต่เวลาเบอ่ะมงแรงเนาะมันจะเป็น้องเลินนะอตรวจดำกันสี่สามหา បងតុងតាមនោះเนาะហៅចូលหมดเนาะដល់ទីหมดទៅតាមជំនឹងเนาะមកទៅពួកយើង เบลก็ใช้นะเอจีนะควรใช้ในการจดมติดจมถึงกองของมันเาใชอีกหนึ่งเนาะเพื่อจะช่วยจดจำช่วยชนึกได้ลลายน้อยวักขนาด เบยอจานเธอเน้อบ่งบรรดาจุดจุดเต็มนนองสะดนละมาิจัด่น้องบ่งเมคอรนี้ได้โอกาสก็เลยมามาเอาสุข ch ีสน้อง <c oughs> มาเด้อพี่น้องเดมาบรรันหมดก่อนอยากกินคนเดียวุดน้ำดาดอนราะน้ำลงก่อน

สำหรับคลิปนี้ก็นังแหละเนาะกขอบใจทั้ง FC ่ซีพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตาม,มนะาตรับชมเนาะจนจนจบให้น้อมัมกกระชุใจกรลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเดอร์คอยกดติดตามส่องเราไวน้นำเพื่อบอกถายคลิปในม่ของทางส่องเราเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจนะสบายดี